สวัสดีท่านผู้ใช้ระบบอีเมลสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทุกท่านนะครับ ผมเอกราชแก้วบุญจันทร์นักวิชาการคอมพิวเตอร์และผู้ดูแลระบบอีเมล ของสถาบันนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งาน ระบบแจ้งเตือนนะครับ หรือระบบ Calendar นะครับของ Webmail นะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมา รู้จักขั้นตอนวิธีการการใช้งานกันในวิดีโอนี้เลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นก็ จะเป็นการล็อกอินเข้าระบบอีเมลก่อนนะครับ นะครับ เมื่อผู้ใช้ล็อกอิน เข้ามายังระบบอีเมลแล้วนะครับ จะพบว่า มีเมนูที่เขียนว่า Calendar อยู่นะครับ ก็ให้ผู้ใช้ไปกดที่เมนู Calendar ก่อนเลยนะครับ นะครับ ก็จะพบว่าเมื่อกดมาในเมนู Calendar แล้วเนี่ย ก็จะมี รูปปฏิทินขึ้นมานะครับ ผู้ใช้ก็สามารถ เพิ่มรายการนะครับว่าต้องการจะแจ้งเตือนแจ้งเตือนนะครับ หมายเหตุอะไรต่างๆมากมายนะครับ ว่าต้องการจะให้แจ้งเตือนมี pop-up ขึ้นมาที่ผู้ใช้เมื่อไหร่ นะครับ นะครับ ก็เลือกเลยนะครับว่าจะเป็นวันที่ไหน สมมติผมตั้งไว้วันที่สิบนะครับ ก็คลิกขวาที่วันที่สิบ นะครับ คลิกขวาวันที่สิบ แล้วก็เลือก new appointment นะครับ ปุ๊บ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลนะครับ อย่างเช่น subject นะครับ นะครับว่า เป็นหัวข้ออะไรนะครับ สมมุติผมใส่ไว้เป็นประชุมนะครับ แล้วก็ใส่ สถานที่นะครับ ก็สถานที่ก็ จะเป็น สมมุติอาคารอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เลือกวันเวลาที่ต้องการจะแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบนะครับ ผมอาจจะตั้งเป็นสัก เก้าโมงสามสิบนะครับ ให้แจ้งเตือนถึง เก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนซ้ำนะครับ ก็ ของผมก็ไม่มีการแจ้งเตือนซ้ำนะครับ แล้วก็ให้แจ้งเตือนก่อนถึงเวลาเนี่ยกี่นาที ผมก็สิบห้านาทีนะครับ นะครับ เมื่อตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดโอเค เพื่อบันทึกข้อมูลลงไปได้เลยนะครับ ก็สังเกตดูในปฏิทินของเราเนี่ยก็จะมี การแจ้งเตือน เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ และเมื่อถึงเวลาแจ้งเตือนเนี่ย ก็จะมี pop-up แจ้งเตือนมาอย่างผู้ใช้นะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าผู้ใช้เนี่ยอาจจะต้องเปิดเว็บอีเมลค้างไว้นะครับ ถึงจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ไม่มีการเปิดเว็บอีเมลทิ้งเอาไว้เนี่ย การแจ้งเตือนที่เป็น pop-up เนี่ยก็จะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ สำหรับวิดีโอ สอนการใช้งาน Calendar นะครับ และการแจ้งเตือนเนี่ย ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ